นี่ได้แล้วดวงหนึ่งนี่ยังอีกดวงหนึ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพอกับซองสาวแก้วคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวแก้วก็เข้าป่าไปหาหน่อไม้พี่น้องเลย มื้อนี้สาวแก้วก็มากับปลาไทแดงพี่น้อง
สบายดี นี่ก็พาสาวแก้วเข้าป่าพี่น้อง เข้าไปหาหน่อไม้ไปหาทางแพมห้วย
เพิ่นว่าวันนี้สิไปหานกพร้อมมื้อนี้มื้อนั้นจับบ่ได้พี่น้องเลย ยังตัวหนึ่งเพิ่นว่า มื้อนี้เฮาก็หาแคมห้วยคือเก่าพี่น้อง แคมห้วยน้ำนี่แหละเบิ่งแถวนี้ก็ปลาหน่อไม้ไผ่หลายหลาย แต่มื้อนี้ก็ยินเสียงหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยไปหา ไปเบิ่งนำกันว่าสาวแก้วสิได้บ่พี่น้องหาหน่อไม้มื้อนี้ ดวงแรกก็ได้ดวงขาวเลยพี่น้องเอ้ย เราก็ได้ช่องดวงเลยพี่น้อง ดวงน้อยเราก็สิเอามื้อนี้เราสิเลือกเอาแต่ดวงขาวๆพี่น้องเอ้ยสิมื้อสิมาต้มมื้อนี้ มาต้มตำแจ่วปลาแดก สองดวง มีทั้งดวงขาวดวงแดงดวงดำ สาวแก้วกับมานอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ มานหาหน่อไม้มันบ่หนี มันบ่มีตีน นี่ได้แล้วดวงหนึ่งนี่ยังอีกดวงหนึ่งได้อีกสองดวงพี่น้องเอ้ยวันนี้สาวแก้วก็มานมานไม้แล้ววันนี้ <laughs> ได้หลายแล้ววันนี้เห็นได้อีกสองดวงก็เป็นสี่ดวงแล้วสาวแก้วได้พี่น้องเฮาก็สิหาเกาะต่อไปอีกไปไปหานำกันอีกพี่น้องโอ้ยถึกแล้วนี่ได้แล้วดวงหนึ่งเห็นบ่พี่น้องงามบ่นี่ชาวผลงานสาวแก้วได้งามได้นี่ได้อีกดวงหนึ่งพี่น้องดวงขาวหล่นนี่มีแต่ดวงงามๆแต่ว่าดวงน้อยกับมันงามพี่น้องเอ้ยพอดีต้มกินแซ่บซำนี่มื้อนี้เฮาก็หาแคมห้วยอันนี้พี่น้องเอ้ยห้วยอันนี้ก็มีน้ำมีหอยหลายอะไรพี่น้องเอ้ยนี่แต่มันยังน้อยยังบ่ทันใหญ่ถ้ามันใหญ่จะน้อยซ้ำเก็บพี่น้องเอ้ยหลายอะไรดวงขาวๆเลยพี่น้องมีแต่ดวงงามๆ เบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ ลายหน่อไม้แต่ดวงนี้เฮาสิบ่เอาพี่น้องเอ้ย เฮาสิหาเอาแต่ดวงเขียวดวงขาวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดวงเขียว ดวงเนื้อนี่เฮาสิเอาพี่น้องเอ้ย เฮาเอานอนั่งดินเฮาบ่เอาดวงเขียวกับเขียวอยู่แบบเขียวพี่ประดามอะนะ แถวนี้มีแต่มันออกวิดแล้ว ว่าสับบ่อยากขาดอะไรพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็ดวงเขียวอยู่แบบมันออกวิดซะหน่อยหนึ่ง ลายอยู่แถวนี้มันออกวิดแล้วเขาก็จะบ่เอา เอาได้บ่ได้เนาะ งานเอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยาแล้วตัวนี้บ่เอาละ เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ เอาไว้ให้มันยาวตัวนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่มันเตะคือโป้มันตาสะออนอะไร เบิ่งว่ามันสิเมนมันบ่ว่า สาวแก้วสิขุดลองเบิ่งพี่น้อง สิแม่นมันบ่พี่น้องอยู่นี่ มาเบิ่งนำสาวแก้วนี่สาวแก้วขุดสิเห็นมันบ่นี่เบิ่งคือๆอะไรเด้นี่ นี่ได้เห็นแล้วเด้นี่ ดวงขาวๆเลย ดวงงามๆเลยนี่ แม่นบ่ แม่นอะไรนี่ โอ้ย ชับก็บ่ถือ นี่ก้อนนี้เขาก็ได้สี่ดวงพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ก็ดวงเขียว ดวงเขียวอยู่ <laughs> เขียวพี่ประดามพี่น้องเอ้ย ขาวสองดวงนี่เขาก็สิเอา ดวงเขียวซำนี้เขาก็เอาพี่น้องเอ้ยมันงาม นี่พี่น้องเอ้ยผลงานเฮามื้อนี้ก็ได้หลายอยู่นี่ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิกลับเมือแล้วพี่น้องเอ้ยมีได้แต่ดวงงามๆนี่ เฮาก็สิซ้อมหน่อไม้พี่น้องเอ้ยซ้อมแล้วเฮาก็จังสิกลับมือ เฮาซ้อมหน่อยหนึงเฮาบ่ซ้อมหลายมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิฝากให้น้องสาวอยู่เมืองเวียงจันทน์ อ้าวพี่น้องหลังจากที่เฮาหาหน่อไม้ได้แล้วเฮาก็สิกลับเมือเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สาวแก้วมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนี้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสบายดี บ๊ายบาย